เรียกว่านะคะเจอดราม่ามาอย่างหนักค่ะคุณผู้ชมสำหรับนานาไรบีนาและเวย์ไทเทเนียมนะคะที่ตอนนี้เจอวิกฤตหนักเกี่ยวกับการเงินโดยก่อนหน้านั้นนะคะเวเนี่ยก็เข้าพบพนักงานสอบสวนบก.ปอส.นะคะเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีร่วมกันฉ้อโกง14ล้านบาทเพิ่มเติมจากคดีเดิมนะคะส่งผลให้ยอดความเสียหายเนี่ยรวมของนานาพุ่งสูงถึง152ล้านบาทคุณผู้ชมซึ่งนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ก็ยังถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นเรื่องราวนะคะที่บนโลกโซเชียลรวมถึงชาวเน็ตและต่างก็ติดตามนะคะจับตามองอยู่ไม่น้อยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนานาไรบีนาแล้วก็เวย์ไทเทเนียมเนี่ยจะจบลงอย่างไรคุณผู้ชมล่าสุดนี้เลยนะคะทางด้านของพี่บอยEnt.เทนค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งอีกมุมหนึ่งซึ่งทางด้านของพี่บอยนะคะก็ได้เผยในรายการจริงใจเล่าคุณผู้ชมบอกนะคะว่าประเด็นที่น่าสนใจที่สุดนะคะคือการที่เดย์ไทเทเนียมบอกว่าเวนะคะเพื่อนสนิทที่ตอนนี้ไม่รู้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะคะได้เอาเงินไปจริง2ล้านบาทซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนานานะคะกับแก๊งนางฟ้าและเวกับเดย์ไทเทเนียมพี่บอยว่าเรื่องนึงนะคะที่มันมากกว่าเงินเนี่ยก็คือคุณค่าทางหัวใจซึ่งเวลาเราใช้ใจนะคะคบกับใครเนี่ยมันมีคุณค่ามากแล้วเวลามันเกิดเรื่องหัวใจนะคะมันได้รับการกระทบกระเทือนมันเปราะบางเหลือเกินนะคะกับคำว่าเพื่อนบางครั้งนะคะมันรู้สึกมากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำเวลาเราอกหักนะคะเลิกกับแฟนเราอาจจะทำใจได้นะคะเพราะว่าแฟนเนี่ยบางครั้งมันมาแป๊บเดียวแต่เวลารักเราเนี่ยให้ใจใครแล้วเราบอกว่าเขาคือเพื่อนมันมีความผูกพันนะคะวันนี้พี่บอยเนี่ยว่าเรื่องเงินมันก็สำคัญจริงๆแต่ที่สำคัญกว่าเงินนะคะก็คือเรื่องหัวใจพี่บอยก็เล่าต่อนะคะบอกว่าพี่บอยเนี่ยชอบประโยคที่เดย์ไทเทเนียมพูดนะคะว่าความจริงเท่านั้นที่จะทำให้คุณนะคะเป็นอิสระถ้าความจริงไม่เปิดเผยนะคะแล้วความจริงมันอยู่ตรงนั้นมันก็จะไม่ไปไหนมันจะกัดกินคุณไปเรื่อยๆนะคะถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะยิ้มได้แต่ในความโสโครกนะคะมันก็อยู่ในใจคุณตลอดนี่คือสิ่งนะคะที่สังคมและคนที่อยู่ใกล้ตัวทั้งเวและเดย์ไม่ว่าจะฝั่งแก๊งนางฟ้านะคะหรือฝั่งไทเทเนียมมันจะพูดประโยคเดิมๆนะคะซ้ำๆเรื่องของความจริงและพี่บอยก็เล่าต่ออีกนะคะว่าส่วนทางด้านแก๊งนางฟ้านะคะประเด็นประโยคที่โดนใจคนที่ชอบความแซ่บนะคะก็คือการโพสต์ของเจนสุดาโพสต์แคปชั่นนะคะซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อใครแต่มันก็จึ้งใจอยู่นะบอกซื่อสัตย์ขยันนะคะอดทนทำงานแบบไม่วางแผนฉ้อโกงถูกต้องนะคะคนเราเนี่ยต้องซื่อสัตย์กับตัวเองกับคนอื่นทำงานแบบไม่วางแผนฉ้อโกงนะคะอันนี้คือพี่บอยเนี่ยไม่ได้เรียกว่าแซะไม่ได้เรียกว่าแขวะนะคะพี่บอยเรียกว่าความจริงที่ทุกคนจะต้องสำนึกนะคะและตั้งใจใช้ชีวิตให้มันสุดจริงและนะคะอีกอันนึงค่ะที่พี่บอยชื่นชมในการที่ออกมาพูดก็คือเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะล่าสุดก็มีคนเนี่ยแขวะนะคะว่าไหน บอกว่าเพื่อนนะคะแต่ก็ไปซ้ำเติมเขาอันนี้พี่บอยขอพูดนะคะเป็นประโยคและขยายความตามที่พี่บอยรู้สึกอยากจะเล่าในมุมมองนะคะของพี่บอยเจนี่นะคะบอกว่ามีผู้เสียหายโดนเยอะเจนี่เนี่ยเธอเห็นน้ำตานะคะของผู้เสียหายหลายคนและผู้เสียหายเหล่านั้นนะคะเป็นคนใกล้ชิดเจนี่เหมือนกันอันนี้เนี่ยเจนี่นะคะบอกว่านานาก็เป็นเพื่อนฉันคนที่โดนนะคะก็เพื่อนฉันตัวฉันเนี่ยก็โดนนะคะแม้ว่าจะเป็นเงิน3ล้านแต่เงินก็คือเงินนะคะบาทเดียวเนี่ยเราก็ไม่ควรถูกโกงเจนี่ก็ออกตัวชัดเจนนะคะว่าคนเสียหายคนอื่นก็เป็นเพื่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะอย่ามาบอกว่านานาเนี่ยเป็นเพื่อนวันที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็ดีกันนะคะแต่วันที่เขาเป็นแบบนี้ทำไมไม่ดูแลเจนี่ชัดเจนนะคะว่าบอกว่าทุกคนที่ถูกกระทำและผู้กระทำเนี่ยก็เป็นเพื่อนนะคะแต่ประเด็นที่พี่บอยชอบเจนี่นะคะคือความชัดเจนและจุดยืนของเขานะคะเจนี่เนี่ยบอกว่าเธอเลือกความถูกต้องนะคะและผู้เสียหายทุกวันนี้ก็รอเงินคืนแต่เหมือนรอแบบไร้ความหวังที่สำคัญตอนนี้ทุกคนรอให้พูดความจริง keyword เนี่ยก็คือถ้านานาพูดความจริงนะคะเพื่อนทุกคนพร้อมเข้าไปช่วยทันทีวันนี้นะคะอยากรู้ว่าเอาเงิน100 ล้านเนี่ยไปทำอะไรไปสลับแข้งขานะคะวางแผนเพื่อจะฉ้อโกงเขาจริงไหมนี่คือคำที่ไม่ว่าจะเป็นพี่บอยเป็นคุณนะคะเป็นแก๊งนางฟ้าเป็นไทเทเนียมเป็นใครก็อยากรู้และนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของพี่บอย Ent ค่ะคุณผู้ชมได้เผยอีกมุมนึงนะคะแสดงความคิดเห็นอีกมุมนึงในรายการจริงใจเล่านั่นเองก็เอาเป็นว่าแหละนะคะสำหรับเรื่องราวประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนานาไรบีนาแล้วก็เวย์ไทเทเนียมอยู่ขณะนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปจะจบลงยังไงนะคะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะคุณผู้ชม